Bet แบบ bet 5แล้วกันนะคนนะพี่วัวจัดให้ผมหน่อยแล้วกันนะพี่วัวนะจัดให้แบบสวยๆหน่อยแล้วกันนะพี่วัวเอ้ยหมาผมรายไปเลยดีกว่าดอกแรกไม่เป็นไรดอกต่อไปเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วว่าดอกนี้ทุกคนพี่วัวของเราเอ้ย750 บาท
Надеваем пиджаки, выходим из подъезда. Сотня паранойи, каждый ноль конвертнется миллион. И потом.
ฮัลโหลมาก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมมาวันนี้ก็มาอยู่ผมเช่นเคยนะคนนะวันนี้เราก็มาอยู่กับหน้าเว็บ ize999 นะคนนะ ize999 นะคนนะมาผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปปั่นสล็อตจากค่าย PG กันต่อนะคนนะเดี๋ยววันนี้ผมบอกเลยผมมาว่าแบบจะไปเล่นไอเกมที่มันแบบ เด่นๆหน่อยทุกคน Fortune Ox หรือว่าเกมวัวนะคนนะพี่วัวของเรานะคนนะนี่ มาขอไปตามเลยกันนะคนนะ โผล่หัวออกมาเลยครับผม อย่างแรกก็โผล่หัวออกมาเลยนะคนนะ โอ้โหเน็ต มาดิครับเข้าเกมมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคนนะ วันนี้เราก็ไปแบบขอไปแบบทูนแบบ เฮ้ยไม่ใช่ขอไป bet แบบ bet 5แล้วกันนะคนนะพี่วัวจัดให้ผมหน่อยแล้วกันนะพี่วัวนะ จัดให้แบบสวยๆหน่อยแล้วกันนะพี่วัวเอ้ยหมาผมรายไปเลยดีกว่าดอกแรกไม่เป็นไรดอกต่อไปเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วว่าดอกนี้ทุกคนพี่วัวของเราเอ้ย750 บาท ดอกแรกก็ถือว่าแบบหวานจงหวานเจี๊ยบอะครับ หวานจงหวานเจี๊ยบอะครับเอ้ยดอกสองมาแบบติดๆดูดิครับ600 บาทต่อ มาดีจัดมาดีจ๋านะคนนะมาดีจัดมาดีจ๋าครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยหายแล้ววะ เออ ยังไงดอกนี้มาอีกเท่าไหร่ทุกคน เอ้ย500 บาทมาแต่ละดอกแต่ละทีทุกคนดูดิแต่ละดอกแต่ละทีไม่ต่ำกว่า100เลยนะคนนะแต่ละดอกแต่ละทีเนาะ เออมาดอกนี้ข้างบนมาเต็มดูดิเห็นไหม เห็นไหม750 บาท ผมบอกเลยนะคนนะวันนี้สำหรับใครที่แบบอยากเล่นแล้วก็อยากแตกดีๆเหมือนผมใช่ไหมทุกคนไปลองเปิดใจไปเข้ากลุ่มนี้ดูทุกคนกลุ่มเทเลเกนนะคนนะเทเลเคนเออนั่นแหละมาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยกันนะคนนะนี่กลุ่มเทเลเกนกลุ่มนำเล่นนะคนนะกลุ่มนำเล่น PG นะคนนะนี่เห็นไหมมันจะมีแบบกลุ่มแบบแนะนำเล่นโคตรเยอะนะคนนะเห็นไหมเห็นไหม เอาคนนะสำหรับใครที่แบบสนใจอยากเข้ากลุ่มก็ไปสมัครไปเข้ากลุ่มกันได้เลยนะคนนะกลุ่มเทเลแกรนครับผม นะผมบอกเลยกลุ่มนำเล่นนี่แหละเนาะนี่นะคนนะแล้วก็ PG มีปรับ ยังไงปรับปรุงใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคนนะสำหรับใครที่ไปปั่นแล้วเสียมีแบบ คืนยอดเสียให้แบบลูกค้า 30% หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคนนะเออน่าจะประมาณนี้แหละแล้วก็สำหรับใครที่แบบยังมีทุนตอนนี้อยากได้เครดิตฟรีก็สมัครเข้าไปรับเครดิตฟรีได้เลยเด้อมาผม ขอปิดไว้แป๊บนึงเดี๋ยวขอไปปั่นไปเล่นเกมต่อแล้วกันนะคนนะขอไปเล่นเกมต่อสัก10หมุน10จึกสุดท้ายเอ้ยเอ้ยเอ้ยหายไปแล้วหายไปแล้วพี่วัว มายังไงต่อดีทุกคนไหลไปต่อไหม ไปสัก30หมุนแล้วกันนะคนนะเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวขอไปสัก10หมุนแล้วกัน10หมุนเบาๆไปถ้าไม่ไปเดี๋ยวจบเลยแล้วกันนะคนนะถ้าไม่ลงเดี๋ยวจบเลยแล้วกันนะคนนะ เอ้ย มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะแล้วมันก็ต้องมาจนได้ครับผมนะคนนะมาดอกนี้115 บาทนะผมโอ้โห โอ้โหที่ไหนได้มันก็ต้องลงจนได้นะคนนะเอ้ยยังไงกระโดดไปสักดอกหนึ่งยังไม่เห็นพี่วัวกระโดดเลย ยังไม่เห็นพี่วัวกระโดดเลยวันนี้ เอ้ยจึกหนึ่งอีกจึกหนึ่งอีกจึกหนึ่งไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปแล้วเกินไปแล้วทุกคน มาเดี๋ยวเอาจนมันจะแตกสักดอกแล้วกันดอกสุดท้าย มาครับผมเดี๋ยวจบคลิปเลยแล้วกันนะ จึกไปหนึ่งที150 บาทนะคนนะโอเคครับผมนะสำหรับใครที่แบบสนใจอยากเล่นตามก็ลองเปิดใจเลยไปตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะคนนะโอเคครับผมสำหรับใครที่แบบชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคนนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคนนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมด้วยนะคนเนาะโอเคงั้นผมขอกราบลาทุกคนไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ